สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวภูซับเหล็กนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับเพราะว่าเปิดให้บริการในปี 2021 นี้เองนะครับเรียกว่าสถานที่แห่งนี้ วิวเป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะครับบางคนก็บอกว่า เราเดินทางจากกรุงเทพก็ใกล้นิดเดียวนะครับลพบุรีก็แค่ปากซอยเท่านั้นเอง ภูซับเหล็กเองเนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าออกจากตัวเมืองลพบุรีเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาเดินทางแค่ 22 กิโลเมตรนะครับประมาณ 20 กว่านาทีนะฮะอยู่ในพื้นที่อบต.โคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีนั่นแหละนะครับอย่างที่ผมเรียนเพื่อนๆเอาไว้นะฮะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เพิ่งจะเปิดเมื่อปี 2021 นะครับเป็นจุดชมวิวมุมสูงนะครับเราเดินขึ้นเนี่ยก็ประมาณ500เมตรนะครับประมาณ 20-30 นาที นะครับด้านบนนั้นเนี่ยก็จะ เป็นวิวนะฮะตัวเมืองลพบุรีนะครับแล้วก็ เห็นวิวอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะครับแล้วก็เห็นวิวเขาจีแลนะครับซึ่งเป็นทุ่งทานตะวันที่โด่งดังนะครับแล้วก็ระยะห่างก็ไม่ห่างเลยนะฮะแค่6กิโลจากภูซับเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่แห่งนี้นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ที่จอดรถฟรีนะครับ น้ำดื่มนี่ต้องซื้อมาจากข้างล่างนะฮะเพราะว่าไม่มีขายด้านบนเนี่ยฮะข้างบนเนี่ยเพื่อนๆสวยงามมากนะครับโดยเฉพาะมาช่วงเย็นๆนะฮะเพื่อนๆจะได้วิวพระอาทิตย์ตกนี่ก็จะสวยมากนะครับอันนี้ก็คือวิวอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะครับขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ นี่วิวสวยงามจริงๆนะฮะอันนี้ดู ขึ้นไปแล้วก็อยู่ฝั่งทางขวามือนะครับ นี่กลางวันนะแดดจ้าเลยนะครับแต่ถ้ามาตอนพระอาทิตย์ตกนี่ก็ จะสวยงามจริงๆนะครับนี่เพื่อนๆครับ นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะนี่ ทั้งมุมใกล้มุมไกลครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก มุมหนึ่งนะฮะมุมด้านบนนะครับ ให้เพื่อนๆดูหลายๆมุมนะฮะในระยะใกล้ระยะไกลเพื่อนๆก็จะเห็นว่าโอ้โหวิวแบบนี้นะฮะสวยงามมากนะครับอยู่ในเมืองอำเภอเมืองลพบุรีนะครับ อ้าวล่ะครับ นี่ฮะ แต่ที่ผมมา สะดุดตาที่สุดนะฮะก็คือป้ายนี้ครับนะฮะ ทรงพระเจริญนะครับขอเป็นรองบาททุกชาติไปนะครับก็ต้องพูดถึงคนที่บุกเบิกภูซับเหล็ก นะฮะอันนี้ก็คือ ชื่อว่าพี่กมลศักดิ์เกษรนะฮะเป็นผู้บุกเบิกนะครับ พี่กมลศักดิ์เองศรัทธา นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 มากนะครับเห็นพระองค์ทุ่มเท พระวรกายนะครับทำโครงการต่างๆมากมายนะครับด้วยความศรัทธา พี่กมลศักดิ์นี่ก็เลย หักร้างถางพงทำทางขึ้นเป็นคนบุกเบิกคนแรกเลยนะครับไอ้บริเวณที่เราจอดรถนะก็เป็นบ้านของพี่กมลศักดิ์เอง นะครับให้จอดรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยนะฮะคือเข้าห้องน้ำก็เสีย5 บาทและ5 บาทนี่ก็ไม่ได้เอาไว้ของตัวเองนะครับเอาไว้ให้เป็น เงินสวัสดิการของชุมชนนะครับนี่จึงเป็น แรงบันดาลใจ ของพี่กมลศักดิ์เกษรนะครับก็ต้องขอบคุณแทนนักท่องเที่ยวขอบคุณพวกแทนพวกเราด้วยนะฮะที่ เป็นผู้มีจิตใจงดงามนะครับถ้าหากว่าใครไปตรงนั้นเจอพี่กมลศักดิ์ก็ทักทายด้วยนะครับแล้วก็มาสารภาพกับผมเองตอนหลังว่าเป็น FC ผมตั้งแต่รายการทีวีวาทีนะฮะก็เลย พูดคุยกันนะครับขอให้เพื่อนๆไปเที่ยวให้สนุกนะครับภูซับเหล็กนะครับ สถานที่นะฮะไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าโอ้โหความสวยงามวิวเนี่ยหลักล้านเลยทีเดียวครับลพบุรีครับเพื่อนๆครับ